ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่ากลุ่มไรเดอร์ค่ะ grabfood นะเขาได้ชุมนุมประท้วงกัน
อืม ค่ะ
เรื่องเกี่ยวกับระบบที่เขามีการเปลี่ยนแปลงใหม่
มีการเปลี่ยนแปลงระบบบางอย่าง ผู้ใช้หรือผู้บริการขนส่งในไรเดอร์อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าไม่ค่อยโอเค
ใช่ค่ะ
ก็เลยมีการประท้วงเรียกร้องนะคะ
ใช่ค่ะ ทีนี้ทางกลุ่มไรเดอร์นะคะ ก็ได้ออกมาออกเรียกร้อง 3 ข้อหลักๆเลย โดยให้ทบทวนเกี่ยวกับระบบดังกล่าวนะคะ ว่าข้อที่ 1 เลยค่ะ ระบบการจองเนี่ยไรเดอร์ต้องจองวันเวลาพื้นที่ที่จะรับงานผ่านระบบทำให้งานเนี่ยไม่กระจายอย่างทั่วถึง แล้วก็ไม่เป็นอิสระค่ะเหมือนเดิม ซึ่งมีผลต่อไรเดอร์ที่ไม่มีพื้นที่วิ่งประจำสำหรับคนที่เข้ามาวิ่งเสริมเพื่อหารายได้พิเศษเนี่ยจะไม่รู้ล่วงหน้าเลยว่าจะเข้ามาวิ่งได้เวลาไหน เพราะงานประจำของแต่ละคนเนี่ยเลิกไม่เป็นเวลา
อืมค่ะ
ทีนี้ข้อที่ 2 นะคะ ขอให้ยกเลิกการรับออเดอร์ลูกค้าแบบไรเดอร์1คน คือรับลูกค้าได้ 2 รายต่อเนื่องทำให้ไรเดอร์คนอื่นเนี่ยขาดรายได้ ก็คือหมายความว่าคนนึงเนี่ยรับ 2 ออเดอร์
อืมันก็อาจจะเหมือนเป็นการแย่งลูกค้าไรเดอร์ท่านอื่นก็จะขาดรายได้ไปนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ ค่ารอบที่ไรเดอร์จะได้เนี่ยลดลง 2-4 บาทในแต่ละเที่ยววิ่ง
ก็คือมีการออกมาร้องเรียนชี้แจงว่าการเปลี่ยนระบบแบบนั้นแบบนี้เนี่ยมันส่งผลเสียอะไรยังไง แต่ว่าก็ไม่ได้มีแบบว่าข้อเรียกร้องอื่นๆเพิ่มเติมที่แบบเป็นข้อเสนออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ค่ะ ทีนี้ไรเดอร์ท่านหนึ่งเนี่ยเปิดใจว่าตลอดระยะเวลากว่า 2 ปีที่เริ่มมีการเปิดให้บริการมาเนี่ยกลุ่มคนขับ Grab ส่งอาหารเนี่ยต่างประสบกับปัญหาในเรื่องของค่ารอบในการส่งอาหารที่ไม่เหมาะสมปรับขึ้นเพียงเล็กน้อย 30% ไม่สอดคล้องกับสภาวะราคาน้ำมันที่ปรับสูงขึ้นถึง
ค่ะ
70% ค่ะ
อืมไม่สอดคล้องจริงๆคือก็เข้าใจนะแบบเอาจริงๆไม่ใช่กระทบแค่ไรเดอร์อะคนอย่างเราทั่วไปหรือว่าแบบผู้ใช้บริการที่แบบใช้รถใช้ถนนอย่างเงี้ยก็คือรู้อยู่แล้วว่าน้ำมันมันแพงมากนะคะ
ใช่ ค่ะ ทีนี้ต่อมานะคะ Grab ก็ได้ออกมาแถลงกรณีดังกล่าวค่ะว่าหนึ่งเลยที่ผ่านมาบริษัทได้เปิดรับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะของ partner คนขับที่เกี่ยวข้องกับการให้บริการผ่านช่องทางต่างๆในรูปแบบที่สร้างสรรค์และเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมซึ่งบริษัทจะทำการสื่อสารและชี้แจงข้อสรุปในประเด็นต่างๆให้ partner คนขับรับทราบภายใน 14 วันค่ะส่วนประเด็นที่ 2 นะคะคือความเกี่ยวข้องกับการจัดสรรหางานเนี่ยการบริหารค่าตอบแทนของ partner คนขับนั้นที่ผ่านมาเนี่ยบริษัทได้ดำเนินโดยคำนึงถึงปัจจัยรอบด้านแม้ว่าระดับของอุปสงค์อุปทานก็คือ demand supply เนี่ยจำนวนของ partner คนขับที่ให้บริการกับจำนวนผู้ใช้บริการสั่งอาหารปริมาณมันได้ผันผวนตามสถานการณ์ของตลาด
ค่ะ
ซึ่งรวมถึงพฤติกรรมของผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงไปในช่วงก่อนและหลังการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ทั้งนี้บริษัทจะทบทวนมาตรการต่างๆพิจารณาหาแนวทางใหม่ๆให้สร้างประโยชน์กับทุกฝ่ายอย่างเหมาะสมที่สุดค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ขอยืนยันอีกนะคะว่าเรายังคงยึดมั่นเจตนารมณ์มุ่งส่งเสริมให้คนไทยใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีและแพลตฟอร์มของเราในการยกระดับและพัฒนาคุณภาพชีวิตโดยเฉพาะ partner คนขับนับหลายแสนรายด้วยรูปแบบการทำงานที่เป็นอิสระมีความยืดหยุ่นและไม่หยุดยั้งที่จะพัฒนาบริการและปรับปรุงแพลตฟอร์มของเราอย่างต่อเนื่องเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ใช้บริการในยุคปัจจุบันค่ะ
จริงๆอะฟังทั้งหมดที่แบบว่า ทาง Grab เนาะเขาชี้แจงออกมาอะไรอย่างเงี้ยเอาง่ายๆนะก็เหมือนเป็นการแจ้งให้ทราบว่ารับรู้ในเรื่องของข้อเรียกร้องแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าในเรื่องของการมาตรการอื่นๆ การพิจารณาอะไรหลังจากนี้ก็อาจจะต้องรออีก 14 วัน